ครับและในงานนะครับฝั่งฮ5ก็ข้ามถนนมาจาก Challenger 1 2 3 นะครับข้ามมาฝั่งนี้จะเป็น BYD Lab นะครับที่ฮ5สามารถเข้ามาชมเขาจะมีรอบนะให้สำหรับเข้าชม BYD เนี่ยนำรถยังว่าง U8 มาลอยน้ำนี่มาจำลองการลอยน้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเห็นนะว่าเขามีการจัดสถานที่ไว้เป็น BYD Lab เนี่ยก็คือเอารถมาจอดแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์ นะครับ ก็เป็นการปีนป่ายต่างๆแล้วก็มีนี่เขาเซตไว้เป็นที่นั่งเพื่อจะไปนั่งชมอย่างว่าง U8 ทำการลอยน้ำก็คือคันนี้นะครับคันสีขาวนี้ อย่างว่าง U8 หน้าตาแบบนี้ เป็นรถ SUV ที่มีน้ำหนักระดับ 3 ตันกว่าแต่ลอยน้ำได้ เป็น Plug-in Hybrid นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร แต่เขามีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด 4 ตัว ทำงานก็คือเป็นเหมือน turbine เหมือนใบพัดเรือนั่นเองไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับว่ามันจะลอยน้ำแล้วลักษณะการทำงานของรถแล้วก็ การลอยตัวเป็นอย่างไรไปชมกันครับ ครับก็เป็นการโชว์นะครับเอารถยนต์เป็น Plug-in Hybrid นะครับของยันหว่าง U8 มาทำการลอยน้ำก็เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่เขาคิดและก็จำลองขึ้นมานะครับระดับน้ำเนี่ยที่รถคันนี้สามารถทำการลอยได้เนี่ยเขาเติมน้ำเข้าไป ระดับความสูงของน้ำอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับก็เขาบอกนะว่ารถเนี่ยสามารถลอยน้ำได้ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 เมตรระยะเวลานานถึง 30 นาทีก็เพื่อสถานการณ์นี้ในการเอาตัวรอดหรือเราเดินทางไปเจออุปสรรคนะครับจำเป็นต้องข้ามน้ำที่มีระดับน้ำความสูงประมาณนี้ก็ต้องประเมินสถานการณ์แล้วก็เมื่อนำรถกลับมาใช้งานปกติเนี่ยก็ควรต้องกลับไปให้ทางศูนย์บริการเช็คดูแลอีกทีนะครับเป็นครั้งแรกเลยสำหรับยันหว่างที่เขานำออกมาจากประเทศจีนและมาทำการลอยน้ำแบบนี้และเป็นที่แรกนะครับคือประเทศไทย ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีทำการลอยน้ำแล้วที่ประเทศจีนผมก็ได้ไปสัมผัสนะครับได้เข้าไปลองนั่งแล้วด้วยว่าการลอยน้ำแล้ว รู้สึกอย่างไร มันก็รู้สึกเปิดประสบการณ์แล้วก็ตื่นเต้น น้ำไม่เข้ารถเลย ทั้งที่เราจะเห็นนะครับว่าด้านหน้ารถเนี่ยจะมีอาการทิ่ม เพราะว่ามีน้ำหนักของเครื่องยนต์เขาวางอยู่บริเวณด้านหน้า แต่เขาใช้ล้อเนี่ยเป็นเหมือน turbine ในการปั่นน้ำนะครับ รถมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ทั้ง 4 ตัวก็จะปั่นน้ำไปเรื่อยๆนี่ทำให้รถเนี่ยลอยตัวแล้วก็ขับเคลื่อนลอยน้ำไปได้นั่นเองนะครับ และไม่ใช่ที่แรกและที่เดียวจะจบนะครับสำหรับประเทศไทยเขาจะเดินสายแต่ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีจังหวัดไหนบ้าง จังหวัดใหญ่ๆเตรียมรอได้เลย เดี๋ยวยันหวัง U8 เนี่ยเขาจะไปทำการลอยน้ำโชว์นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ แล้วก็มาทำให้เห็นนะครับว่าเทคโนโลยีในการออกแบบดีไซน์ต่างๆ รวมถึงเรื่องคุณภาพในการกันน้ำเพราะว่ารถคันนี้ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสามารถกันน้ำได้ เขาทำให้เห็นแล้ว แล้วก็เรื่องความแข็งแรงความปลอดภัยนี่เขามองว่ารถเนี่ยต้อง ออกเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นเขาทำให้เห็นแล้วว่าการเดินทางเนี่ยสายน้ำไม่ใช่ขีดจำกัดในการเดินทาง เขาจะพาคุณไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ ไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหน สภาพถนนแบบใดนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าทางบริษัทเลเวออโตโมทีฟเนี่ยจะมีประกาศว่าจะไปจัดอีเวนต์ต่างๆ ที่จังหวัดใดบ้างนะครับสำหรับแฟนๆ รอเตรียมติดตามรับชมได้เลยครับ